บรรยากาศของงานสงการที่อำนาจ,จเจริญน,นะคะพอเมื่อจังหวัดอำนาจ,จเจริญเพิ่ก็ลงพื้นที่ไปอำนวยความสะดวกไปเบิงความเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะหลายมองขาเพิ่ลงไปนะคะซึ่งว่าทีพันธตีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจ,จเจริญกับลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและกับประชาชนในพื้นที่ที่ผ้าบุตรหลาน,ะะลนนะคะไปเล่นนะคะเพื่อที่จะคลายความห่อนนะคะจุดแรกที่ล้องไปมองนี้ก็คือคุอคณเคยให แค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือ ห่วยสีโทค่ะอยู่ในพื้นที่ของวนาอุทยานผู้สิงผู้ผ้าเพิงนะคะในท้องทีต่ตาบนน้องมาเซลอาเภอเมืองจังหวัดอํานาจ,จเจริญมองนีก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะสางึืนมาเพื่อการเกษตรและก,ะการชลรประทานการลำ่ำกันเอ่อล่ำห่วยสีโทนะคะเป็นสถานที่พักผ่อนอีกมองหนึ่งของเช่าจังหวัดอํานาจ,จเจริญน,นะคะบริเวณอ่างกะมีน้ำนะคะมีหาดทรายสามารถล่องเลนได้นะคะและการ มีร้านอาหารร้านใศรซาว่วงยางนะคะซึ่งทางาเทศกาลสงการก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวกระต่างผ้าขอบขั้วมาเล่นมองนีล่ะคะ่ะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะและก็นในส่วนของท้องทิน่นเขามาดูแลและกาอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนในช่วงเล่นน้ำน้ำนะคะบรรยากาศก,าก็คือเอ่อบ่ไเ้แออัดกันหลายเพราะว่าอ่างเก็บน้ำม,มองนีก็คือจะเป็นอ่างที่ให้หนักท่องเที่ยวนี่ลงไปเล่นนะคะ,ะและก็จะมีทุน กันอยู่ว่ามองไดอันตรายแน่นะคะกับบรรยากาศเป็นจังไรคะนาเลนแห้งเป็นตะเลนแห้งไข่หอนกันแน่แน่นี่มีฐานเ้าห่วงยางค่ะมีมองเ้าหอนเ,เ้าเมยกันใดนะครับเทิ่งฟังนี่มีอาคารแต่พุ่มจำปาพิชนะจะมีอาคารกว้างมีล้านมีท่างยางยางดีจุดบริการก็กดีมองน้า้องท่าก็ดีนี่ครับมึงมองจุดนี้ก็น,นาสนาเลนแบบนี้เป็นตะมวนค่ะ เห่ยนน้ำทำคลองสมมติว่าเห่ยนแล้วแล้วเมื่อยแล้วบัททีนี่อยาจะไปกาผพระกาัออกมาอีกนิดเดียวก็ึ้นไปทั้งทำแสงเพจก็ได้นะคะอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะ